สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel Anime Game นะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันกับเกมมือถือ 7 บาปนะครับ The Seven Deadly Sins Grand Cross นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำการจัดตี้ลงบอท EX นะครับเพื่อเอาไว้หาเลือดเทพอสูรแล้วก็น้ำแห่งชีวิตนะครับไว้เพื่อปลดล็อกดาวของอัศวินของเรานะครับให้ไปถึงระดับ 6 นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาจัดทีมลงบอทในบทที่ 3 4 แล้วก็ 5 นะครับผมหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ทำเป็นแนะนำบทที่ 1 และ 2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวจัดทีมกันก่อนเลย ก็ ทีมคราวที่แล้วนี่เป็นทีมนี้นะทีมแดงจำได้ใช่ไหม สำหรับบทที่ 1 ที่ 2 นะครับผมคราวนี้จะเป็นทีมฟ้าบ้างนะครับ เขียนว่าน้ำเงินเฉย โอเค ฟ้า ทีมด้วยทีมฟ้า ตกลงโอเค ทีมที่เราจะใช้บอทในวันนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับก็คือมีสเลเดอร์ฟ้านะครับเป็นตัว damage หลักนะครับแล้วก็มีคิงฟ้าเป็นตัว damage รองนะครับเราจะปลดไอ้เจ้าอาร์เธอร์ออกไปนะครับแล้วก็ใช้เอลิซาเบธเขียวเป็นตัวล่อเป้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนนี้ปลดล็อกมา 6 ดาวแล้วนะครับส่วนตำแหน่ง sup นะครับจะใช้เป็นอาร์เธอร์ก็ได้นะหรือเฮาเซอร์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอาร์เธอร์มาละกัน ปึ๊บ ซึ่งตัวนี้มันจะมีเอกลักษณ์นะครับคือของอาร์เธอร์เนี่ยจะเพิ่ม พลังชีวิตนะครับแต่ว่าของเฮาเซอร์เนี่ย อาจจะเพิ่มเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่า status นะครับ 8% นะให้เผ่ามนุษย์นะครับซึ่งก็คือเพิ่มให้สเลเดอร์ตัวหลักเอาแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเคทีมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่าบอสเป็นยังไงนะเกือบลืมไปสำหรับสเลเดอร์นะครับของที่สวมใส่นะครับ วันนี้แนะนำของสวมใส่ไปด้วยเลยละกันนะครับอุปกรณ์ของสเลเดอร์นะครับก็คือ เซตโจมตีนะครับ ที่ใส่4ชิ้นนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี 20% นะครับควบคู่ไปกับนี่นะครับ ดูดเลือดนะครับ เพิ่มดูดเลือดอีก 15% นะครับโดย option ที่ผมเลือกใช้นะครับก็อันนี้จะเพิ่มอัตราดูดเลือด 17.1 นะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มป้องกัน critical นะครับป้องกัน critical นี่คือ ป้องกัน damage คือลด damage จากการโดน critical นะครับไม่ได้ลดการเกิด critical นะลด damage นะครับผม <laughs> นะครับเพราะว่าตัวนี้ เนี่ยถ้าลด critical เนี่ยมันจะเป็นต้านทานนะครับซึ่งตัวนี้ต้านทาน critical มันค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับฐานของมันเนี่ยแต่ว่าป้องกัน critical ค่อนข้างสูงนะพอเสริมมามันก็จะได้เกือบ50นะครับก็โดนเบาไปอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็อัตราดูดเลือดเนี่ย จะทำให้เราได้รับ เลือดหลังจากที่เราทำ damage ไปด้วยนะครับส่วนไอตัวกำไลนี่ก็เป็นโจมตีล้วนๆอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะ โอเค ซึ่งการเซตแบบนี้จะทำให้สเลเดอร์นี่แบบแทบจะเลือดไม่ลดเลยนะครับ <laughs> คือตีไปนี่เลือดเด้งตลอดนะโอเคไปที่สงครามบอส ถ้ำคริสตัลนะครับด่านที่3บทที่3นะครับผม เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละอันเลยนะครับ3 4 5นะโอเคเดี๋ยวขอ ซื้อพลังงานก่อน พลังงานจะหมดแล้ว ช่วงนี้ลดราคาโค้งสุดท้ายนะ ปึ๊บเหลืออีกชั่วโมงเดียว โอเค สำหรับบอสของไอ้ถ้ำคริสตัลอันนี้นะครับ นี่มันจะเป็นสีแดง2ตัวนะครับโดยบอสที่เป็นเฮลบรัมเนี่ยมันจะเป็นตัวหัวหน้าบอสนะครับก็คือ สีแดงเหมือนกันแล้วก็สีเขียวนี่ อีก2ตัวนะครับโอเคลุยเลย สำหรับอาหารที่เลือกใช้นะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับอาหารที่เพิ่มอัตราดูดเลือดนะครับ จะทำให้เราได้รับเลือดหลังจากที่ทำ damage นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมด้วยลืม นี่ทีมฟ้านะครับโอเคเราเปิดบอทเลย เปิดไปกี่รอบเนี่ย5รอบก็ได้โอเค แล้วก็ auto ไป โอเคเขาได้มาแล้ว มาดูการทำงานของบอทนะครับ สเลเดอร์นะครับมันจะเล็งเป้าหมายไปที่ตัวมอนนะครับแล้วก็บอสสีแดงอยู่แล้วนะครับรวมถึงคิงด้วยนะ นี่เดี๋ยวดูอัตราดูดเลือดนะฟันไป 49,000 เลือดเด้งมา 31,000 เห็นไหม เซตดูดเลือดนี่จะทำให้ ตัวที่เราชนะทางนะครับถ้าเป็นสายโจมนะมันจะเพิ่มเลือดตัวเองได้อย่างแบบเด้งแบบเมามันนะครับ ส่วนเอลิซาเบธนี่ก็เอาไว้ล่อตัวสีฟ้าอยู่แล้วนะครับ ไว้ล่อตัว damage ไว้ล่อ damage จากตัวสีแดงสิ โอเค
心配しないでください。
จริงๆตรงตำแหน่งของคิงเนี่ยจะเอาเป็น อาเธอร์เข้ามาก็ได้นะ แต่ผมชอบให้คิงมันสลายนะครับเพราะว่าบอสมัน จะแบบ debuff อยู่ตลอดนะครับบางทีมัน เลือดไหลติดอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารำคาญนะ โอเค โอ้เดี๋ยวโดนเฮลบรัมไม้ตายด้วยแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ เพราะว่าเอลิซาเบธก็ค่อนข้างหนาอยู่แล้วนะครับ ลดไปไม่ถึงครึ่งนะเกือบครึ่ง โอ้โดนไปอีกช็อตหนึ่งแต่ว่ารอบนี้มาแล้วฮิวเอลิซาเบธ โอ้รวมถึง ulti คิงด้วยนะครับ โอเคสเลเดอร์การ์ดโจมตีรอบนี้ไม่ค่อยขึ้นเลยนะ ถ้าขึ้นบ่อยๆนี่จะได้แบบจบเร็วๆนะครับ โอเค ulti มาแล้วไม่กลัว นี่นะเห็นไหมไม่โดน critical ด้วยนะครับ เลือดเราลดไปแต่เดี๋ยว ulti ไปทีเดียวเลือดเต็มนะครับดูสเลเดอร์ไว้ดีๆนะ กับเซตดูดเลือดนะครับที่เอาไว้ใช้บอทโดยเฉพาะเลยนะ ปั๊บ 77,000 เลือดเด้งมาเท่าไหร่ 49,000 นะครับเต็มถังไปเลย นี่ แทบจะเต็มตลอดเลยนะแบบบอทสบายมากนะครับเซตนี้นะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการทำทีมบอทแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาแนวทางทำทีมบอทอยู่นะครับเพราะว่าเกมนี้ฟาร์มเยอะจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกับบอสบทที่4ต่อนะครับตอนนี้น่าจะจบแล้ว คิง ulti ไปแล้วก็สเลเดอร์ตีอีก2ทีก็น่าจะตายนะ คิงเนี่ย กินแค่อาหารมานะครับมันก็เลยเลือดเด้งน้อยนะแต่ถ้าเป็นสเลเดอร์นี่อ้าวได้ของด้วย หีบทอง เป็นอะไรเอ่ยอย่าบอกว่าเป็นน้ำเทพอสูร โอ้ใช่ด้วย5ดาว <laughs> รอบเดียวยังได้เลยนะครับนี่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปด่านอื่นต่อนะครับ ต่อสู้ สงครามบอสไปที่สงครามบอสดินแดนสีเลือดบ้างนะครับ สำหรับ map นี้นะครับบอสก็จะเป็นสีแดง3ตัวเลยนะครับแล้วก็มีสี เขียวแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างสบายกว่าเมื่อกี้อีกถือว่าอันนี้ผมถือว่าง่ายสุดของผมเลยนะ <laughs> ในบทที่4เนี่ยนะครับเพราะว่าสเลเดอร์นี่แบบโอ้โหพระเอกเลยนะครับตี ไม่ยั้งเลยนะแล้วไม่ค่อยโดนตีตายด้วยเลือดเด้งตลอดอีกนะครับโอเคไปดูการทำงานของบอท ใน map นี้ดูนะครับ ภาพลวงตาเทศกาลประลองเฮาเซอร์ใช่ไหม โอเคสเลเดอร์หวดไปเลย บอทไม่ตีสเลเดอร์ให้เราเลย เอาอะไรมายิงมั่วไปหมด แต่ไม่มีปัญหานี่เห็นไหมหวดไป 45,000 แถมเลือดเด้งมาอีกนะครับ โอเคการ์ดตีของสเลเดอร์มาคนเดียวเลยทีนี้มันต้องตีแล้วบังคับ <laughs> นะ แหมไม่ยอมให้สเลเดอร์ผมตีเลย33,000เลือดเด้งอีกอุ้ยได้หีบทองอีกแล้วนะครับ โอ้ยมากับดวงจริง แต่ว่าอันนี้ไม่รู้จะเป็น หินรูนหรือว่าจะเป็น ไอ้น้ำเทพในน้ำแห่งชีวิตหรือเลือดเทพอสูรอะไรพวกนี้นะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอจบด่านก่อนนะ โอเค นี่สเลเดอร์ตีอย่างเดียว
お手伝いします。
นะใครที่ปั้นสเลเดอร์ไว้นะครับแล้วทำเป็นสายดูดเลือดนะฟาร์ม map นี้ map เดียวนะครับโอ้จริงๆล้วนๆเลยนะ จะน้ำแห่งชีวิตหรือเลือดเทพอสูรนะครับได้แบบง่ายๆนะแถมจะจบไวด้วยนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะบอสเป็นสีแดงล้วนๆเลยนะ แต่ว่าแนะนำว่าตัวของเราต้องพลังเยอะนิดนึงนะครับมันจะได้แบบตีก่อนนะครับ โอเคโอ้โห ulti ก็ มาทั้ง heal มาทั้งตี โอ้โหเอลิซาเบธจะ heal ไปไหนเนี่ย heal ทะลุหลอดไปแล้ว โอ้ไม่ตายด้วยเกียร์โมเลือดเยอะนะ ไม่ต้องฮิวก็ได้มั้งเต็มแล้วเต็มอีกแล้วเนี่ย โอเคสเลเดอร์ไป เติมเลือดอีกหน่อยเฮือบ เด้งมาอีกหมื่นเท่าไหร่ 17,000นะครับ แถมมันเด้งหลังเคาน์เตอร์ด้วยนะโอ้แต่เคาน์เตอร์รอบนี้แรงมากนะเฮาเซอร์ โอ้เอลิซาเบธโดนต่อยร่วงไปแล้วนะครับเพราะว่ามัวไปฮิวเล่นทั้งหมดนะบอท แต่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ โอเค เฮาเซอร์เราลงมาบ้างนะ คิง ulti นะครับพร้อมด้วยอาหารดูดเลือดก็น่าจะเลือดเด้งมาสักหมื่นไหม15,000นะครับ โอเค ulti สเลเดอร์อีกทีจบไหม เรียบร้อยฮาวเซอร์ไปอีกหนึ่งนะครับเลือดเต็มตลอดนะสเลเดอร์นี่มาแบบเลือดเต็มตลอดยันจบนะ ตีไปนี้เลือดเด้งนะ เดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องไปหาแลกเครื่องประดับจากในลานประลองมานะครับ เป็นเครื่องประดับที่ ดูดเลือดอย่างนี้มาเพิ่มให้กับตัวโจมอย่างฮาวเซอร์ด้วยนะ โอเคมาดูซิหีบเมื่อกี้เป็นหีบอะไรในของในหีบเป็นอะไรนะ
戦士の魂が燃えるわ。
โอ้โห นะลงรอบเดียวก็ได้อีกแล้วนะครับ5ดาวนะครับ น้ำแห่งชีวิตเมื่อกี้ได้เลือดเทพอสูรใช่ไหม ต่อไปนะครับเป็นบทอีกแมปหนึ่งนะครับเป็นบทที่5นะครับ โหอันนี้คุ้มเลยเนี่ยลงอย่างละรอบ ได้อย่างละขวด <laughs> โอ้มีร้านค้าพเนจรมาด้วยเดี๋ยวต้องรีบหน่อยแล้ว โอเค ต่อสู้นะครับแล้วก็สงครามบอส สงครามบอสป่าเทพภูเขานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแมปหนึ่งนะครับเป็นอีกบทหนึ่งที่ ตัวสีน้ำเงินอย่างสเลเดอร์เนี่ยจะทำ damage ได้นะครับเพราะว่านี่บอสจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวพวกนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้มันจะลุมตีตัวสีน้ำเงินเรานะ โอเคอ่ะไปเดี๋ยวดูนะครับว่าบอทมันจะทำงานยังไงอาหารก็คือเหมือนเดิมนะครับ เป็นเพิ่ม ดูดเลือดนะครับ ลุย โอเคเข้ามาแล้ว ด่านนี้พลังจะสูงนิดนึงนะครับ ก็ถ้าพลังไม่ถึงแสนนี่ ก็ไม่น่ามานะครับเพราะว่า บอสมันก็ค่อนข้างตีแรงนะด่านนี้แล้วตีแบบตีหมู่ด้วยนะครับรวมถึงมี debuff ห้ามโจมตีด้วยนะตัวสเลเดอร์กลางนะ โดนสเลเดอร์เราเข้าไป 36,000 ก่อนดูดเลือดไว้อีก โอ้โหการตีไม่มาเลย <laughs> แถมโดน skill เลยครับ แต่ไม่มีปัญหาเรามีคิงฟ้ามาด้วยนะ ก็ช่วยได้บ้างนะครับ
これなら避けられる？
โอเคสลายหน่อยคิง ปึ๊บสเลเดอร์ตีต่อนะครับแล้วก็คิงฟ้าช่วยกันตี ได้เลือดกลับมาด้วยนะ ตัวนี้ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ อย่าลืมไปหาแลกกันนะครับสำหรับสายบอทนะ ไอตัวเซตดูดเลือดนะครับที่จะเอามาเสริมกับชุดหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแบบเน้นสายเพิ่มเลือด แล้วก็ใส่ดูดเลือดมาก็ได้นะหรือจะเป็นสายโจมแล้วก็ใส่ดูดเลือดเหมือนตัวสเลเดอร์ผมก็ได้นะครับ ลงทุนนิดหน่อยนะ บอทสบายนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งแล้วเลือดเต็ม อันติมาแล้วจ้า
はあ、行くわ。
ยิงไปก่อน ที่เหลือนี่จะเหลือแต่ตัวสีฟ้าแล้วนะครับ โอ้ตีใส่สเลเดอร์เราด้วย แต่ไม่มีปัญหาเดี๋ยว ulti สวนคืนอีกรอบนึง
これなら避けられる？
ถ้าไม่ตายซะก่อนนะเต็ม เอาละครับขอคืนหน่อย ขอเลือดคืนหน่อยโหแถมเอลิซาเบธฮิว
お手伝いします。
เลเวล3เลยนะเกือบเต็ม แต่จริงๆแล้ว ulti อย่างเดียวก็เต็มนะเนี่ยนี่ 60,000 เด้งมาอีก 40,000 นะ ตีเข้าไปอีกทีนึง เด้งมาอีก 16,000 เต็ม <laughs> โอ้โหเป็นแบบสายพีดิบดูดเลือดจริงๆนะอันนี้
これなら避けられる？
โอเค จัดการตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันอันติใช่ไหม เหมือนตีเองนะจริงๆบอทไว้ตลอดอันเนี้ย <laughs> ออโต้เลย โอเคก็จบอีกหนึ่งบทอีกหนึ่งด่านนะครับสำหรับ auto บอส EX นะครับผมบทที่ 5 นะ ทีมนี้คือใช้ได้ถึง 3 บทนะครับบทที่ 3 4 5 ได้หมดนะจะเหลือบทที่ 6 นะครับต้องพลังงานต้องพลังค่าพลังสูงกว่านี้นะ เพราะว่ามันบอสมันจะตีก่อนแล้วก็ตีแรงมากนะครับ โอเคจบแล้วอันติไป
映像シャシーボル第8形態パレンガーデン。
โอเคครับก็สำหรับคลิปแนวทางการจัดทีมเพื่อบอทในบอส EX นะครับบอสแบบ Extreme นะครับบทที่ 3 4 แล้วก็ 5 นะครับเพื่อ หาเลือดเทพอสูรแล้วก็น้ำแห่งชีวิตนะครับก็ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามแนวทางไกด์เกมต่างๆของเกม The Seven Deadly Sins Grand Cross นะครับหรืออัศวิน7บาปนะก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ